และมีท่าทีเป็นกลางขนาดนั้น ถ้าเราใกล้กับใครและได้ผลประโยชน์มากขึ้น ให้เข้าไปใกล้เลยค่ะ ส่วนถ้าไกลจากใครและไม่เสียผลประโยชน์ รักษาระยะห่างไว้หน่อยก็ดี เพราะฉะนั้นอย่าโปรข้างใดข้างหนึ่ง คือให้โปรที่เดียว ให้โปรประเทศไทย นี่คือก้าวย่างของคุณพิศาลมานะวพัฒน์นะคะ ที่เข้าสู่การเมืองเต็มตัว ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลทูตพิศาลจะมาร่วมทีมบริหารด้านต่างประเทศปลดล็อกระบบราชการ สะสางปัญหาไทยถึงต้นตอ แล้วก็ทำการทูตกินได้ที่ไม่อยู่ภายใต้ความกลัว และเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนไทยอย่างแท้จริงนะคะ
ครับก็เป็นครม.
การทูตกินได้
ที่ที่จริงพรรคส้มพรรคประชาชนเนี่ยเขาเขาบอกมาก่อนแล้วนะว่าเขาจะมียุทธศาสตร์การเปิดตัวทีมบริหารเพื่อให้ประชาชนรู้ก่อนว่าเลือกเขาแล้วจะได้ใครไปบริหารซึ่งก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ๆที่พรรคการเมืองนำมาใช้แต่ก่อนหน้านี้คือพรรคคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเปิดตัวมาแล้วแต่ก็เป็นคนที่เรารู้จักกันดีสามท่านคนนอกนะครับก็คือคนท่านสีหศักดิ์นะฮะคุณสุปจีแล้วก็ดร.เอกนิตินะฮะก็เป็นชิงเปิดมาก่อนตอนนั้นก็ถือว่าว้าวพอสมควรตอนนี้พรรคส้มใช้กรณีนี้ไม่รู้ว่าจะว้าวขนาดไหนในการเรียกฐานเสียงนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืมเห็นมีเห็นมีการวิเคราะห์เหมือนกันนะคุณก้องว่าที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้คนในเนี่ยมันมีมีชนะกันเยอะอะ
ครับ ครับ
คือเหมือนว่ามีแผลทั้งแผลไอ้เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วย
ครับ
แล้วก็แผลนู่นแผลนี่นะเพราะฉะนั้นเออคนนอกที่เป็นนี่แหละเหมือนที่เขาบอกเลยเขาจะเป็นธีมอะไรนะ The Professional ใช่ไหม
The Professional เขาตั้ง
The Professional
และนี่คืออีพีที่สองนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยน หมายถึงคนที่สองอ่าจะมีเปลี่ยนกันไปหลายๆคน
ใช่ ยังมีอีกหลายอีพีทีนี้ มาดูเรื่องของบทบาทของท่านทูตพิศาลกันบ้างนะครับก็จริงๆท่านก็เป็นหนึ่งในสิบสามสวที่ลงมติเห็นชอบคุณพิธาเป็นนายกซึ่งเราก็มีกราฟิกนะว่ามีใครบ้างในครั้งนั้นที่มีการประกาศหนุนคุณพิธาเป็นนายกซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามในการที่จะต้องให้เลือกร่วมเลือกนายกด้วยนะฮะก็มีท่านทูตพิศาลเนี่ยคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นนะครับทีนี้นะฮะก็ท่านเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาททางการเมืองพอสมควรในสมัยเป็นสวนะครับว่าว่าเป็นเป็นหนึ่งในสวที่ถูกตั้งขึ้นมาที่ไม่ยอมที่ยอมโหวตปิดสวิตช์ตัวเองในการเห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เคยรับหลักการแก้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองหรือปิดสวิตช์สวถึงหกครั้งนะฮะคือรับหลักการหมดนะฮะก็คือร่างแก้รัฐธรรมนูญที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอนะครับร่างแก้รัฐธรรมนูญที่ภาคประชาชนหรือไอลอเสนอนะครับร่างแก้รัฐธรรมนูญที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอก็คือพูดง่ายคือแกมีเจตนารมณ์ในแนวทางเดียวกับที่พรรคส้มดำเนินการนั่นแหละ
อืม ค่ะ อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในคนนอกที่ เรียกว่าเปิดตัวเป็น อี พี ที่สอง The Professional
ค่ะ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนะคะ บิ๊กป้อมเนี่ยก่อนหน้านี้หลายท่านคงทราบดีนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมีข่าวการประกาศลาออกจากแคนดิเดตนายก ล่าสุดวันนี้ค่ะ ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค ทีนี้พอบิ๊กป้อมลาออกเนี่ยกรรมการบริหารต้องพ้นจากวาระทั้งคณะเลย คุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะ วันนี้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ
ในวันนี้ก็มีเรื่องสำคัญในเรื่องนี้
พลเอกประวิตรได้ได้ให้เหตุผลในการลาออกไว้ยังไงบ้างคะ
สุขภาพอย่างเดียว
อืม
นะฮะท่านสุขภาพท่านไม่ดี
อืม
นะ แล้วก็มันเพิ่งเกิดขึ้นนะ แต่ว่าถ้าไปต่อมันจะมีปัญหามากขึ้นเพราะอายุท่าน ท่านก็เยอะแล้วแปดสิบแล้วแปดสิบกว่า แต่ว่าใจเนี่ยยัง รักพรรคและห่วงพรรคอยู่ตลอดดังนั้นการที่ท่าน มาเป็นให้ท่านตรีนุชเทียนทองซึ่งมีความเหมาะสมทุกประการนะฮะ ขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านก็จะไปช่วย ดูแลในฐานะเป็นประธานคณะที่ปรึกษาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ เป็นการ ที่วางคิดวางของท่านที่ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้าท่านไปช่วยอยู่ข้างหลังจะทำประโยชน์ได้มากกว่านะ ดังนั้นก็ แล้วก็ก็ไม่มีปัญหากับเรื่องสุขภาพของท่านด้วยนะฮะแต่ท่านก็ยังยืนยันให้ผมเรียนกับสื่อมวลชนทั้งหมดว่า ท่านยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐตลอดไปนะฮะและยังจะทำงานให้กับพรรคอย่างเต็มที่นะฮะ
คุณไพบูลย์ก็เล่านะคะว่าตอนที่พลเอกประวิตรเนี่ยให้ไปรับหนังสือลาออกก็กำชับกับคุณไพบูลย์ว่ายังจะช่วยพรรคต่อไป จะมาเป็นประธานคณะที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ และท่านจะเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณตรีนุชในการนำพาพรรคในทิศทางที่มั่นคงยั่งยืนและแข็งแรงก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ส่วนที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมีมติว่าให้กรรมการบริหารพรรคชุดนี้รักษาการไปก่อนจนกว่าจะมีการประชุมใหญ่ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการเลือกตั้ง ไม่สามารถจัดประชุมได้นะคะ ก็จะประชุมอีกทีหลังเลือกตั้งแล้วเสร็จ คือกำหนดไว้ประมาณวันที่ เจ็ด มีนาคม เพื่อจะตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ แล้วก็เน้นย้ำว่าพลเอกประวิตรเนี่ยปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ดี เพราะว่าอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
ครับเอ๊ะ
ก็เป็นที่มา
อย่างนี้จะเรียกว่าเป็นการจบสามปออย่างเป็นทางการไหมฮะ หรือยังไม่เป็นทางการ
ดิฉันว่าใช่ ดิฉันว่าใช่
<laughs> เป็นทางการแล้วนะฮะ
ใช่ เพราะว่า
คือคน
เพราะว่าปอ ปอป๊อกนี่ไปก่อนเลย
อ่า
ปอปอป๊อกพลเอกอนุพงศ์
ครับ
ปอประยุทธ์นี่ก็ขึ้นชั้นไปเป็นองคมนตรี ก็เหลือจริงๆเอาเป็นว่าเหลือปอป้อมนี่แหละที่ยังโลดแล่น
ครับ ไม่ได้เป็นอ่าปอป้อม
แต่ตอนนี้ก็คงแล่นไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าอายุอานามก็เยอะแล้ว
ก็เป็น เป็นรุ่นพี่สุดด้วย
แล้วใช่พี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์
พี่ใหญ่
แล้วทราบว่าท่านมีอาการป่วยนะ
นะฮะ ครับ ก็
ค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างป่วยอายุเยอะอะให้
อายุเยอะแล้วก็อาจจะเป็นแค่ลมใต้ปีกก็พอ
พักผ่อนดีกว่า เป็นลมใต้ปีกให้คุณตรีนุชคุณอื่นๆเข้าไปค่ะพี่
นะ ครับ อ่า
อืม
ขณะเดียวกันในส่วนของพรรคกล้าธรรม ซึ่งเป็นพรรคที่กระสุนตกมากที่สุดนะ ถูกทั้งไม่มีคนจับมือด้วยนะ รวมถึงก็ถูกปรามาสถูก เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะฮะ ถูก เอ่อให้ติดแบรนด์ว่าเป็นพรรค
พรรคสีเทาอืม
สีเทาอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เองนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมก็พูดถึงแผนนะฮะการหาเสียงของพรรคนะหมอเตรียมจะเปิด สิบเจ็ด เวทีใหญ่หาเสียงทุกภาคของประเทศนะครับแล้วก็แบบจะมีการแบ่งเป็นรายจังหวัดเป็นอะไรเลยแล้วก็มีพูดถึงเรื่องที่แบบว่า เอ่อตัวเองเนี่ยถูกกระทำมากมายถูกใส่ร้ายป้ายสีมากมายเนี่ยแต่ตัวเองทนได้เรียกว่านัดทนได้นะเดี๋ยวไปฟัง
อืม สีทนได้ <chuckles>
ลองไปฟังหน่อยกันว่าคุณนัททนได้ยังไงฮะไม่ทำใครก่อนยังไงฮะ
ค่ะ เออ
ท่านครับแล้วหลักฐานเด็ดเราจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ครับ ถ้าเกิดหลักฐานเด็ดที่ท่านบอกว่ามีที่มีเยอะ
ก็ กล้าทำโดยเฉพาะผมนี่ชัดเจนนะใครไม่ทำผมก่อนผมไม่ทำนะ แต่ถ้าใครทำผมก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะ แต่ละไม่ว่าพรรคไหนก็ตามนะถ้าถ้าเรื่องกล้าทำมากสวนกลับแล้วท่าน ท่านจะหนักนะมีแผนมีแผนทุกพรรคแล้วครับ
แปลว่า แปลว่าโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะที่จะปล่อยหมัดเด็ด
ผมไม่ทำเรื่องพวกนี้แต่ว่าอย่าทำผมก่อน
แปลว่าที่ทำมาแล้วไม่ติดใจถ้าทำอีกก็คือก็พร้อมจะโต้ตอบ
ผมมีมากกว่านั้นอีก นะครับ
แปลว่าตอนนี้ยังทนได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังทนได้นัดยังทนได้อยู่
โอเค
โอเคนะครับขอบคุณครับ
นะฮะ นัดยังทนได้อยู่พี่เอ
ค่ะ
คืออย่ามาโจมตีเขามากนะเขา
ค่ะ
ถ้าโจมตีมากอย่าให้เขาสวนกลับสวนกลับเนี่ยทุกพรรคมีแผล
อืม ค่ะ
แน่นอนว่า กล้าทำก็พร้อมสวนถ้า เล่นกับเขามากแต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
ชอบชอบประโยคสุดท้ายอะ
เพราะนัดยังทนได้อยู่นะ
ตอนนี้นัดยังทนได้อยู่นะคะ
นะฮะ
อ่า ส่วนเพื่อไทยค่ะ ไปที่กาฬสินธุ์นะคะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนี่ จะต้องไม่มีวันขาดทุนอีกต่อไปเนี่ยนะคะ ปราศัยกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ไปเปิดเวทีช่วยนายณัฐวัฒน์พิมพนิษฐ์ผู้สมัครสสกาฬสินธุ์เขตสี่พรรคเพื่อไทย ทัพที่ลงไปเนี่ยมีณัฐวุฒิใสยเกื้อจิราพรสินทุไพร มีคุณเดียขัตติยาสวัสดิผลนะคะ คุณจุลพันธ์เน้นย้ำนโยบาย ชูหวยเกษียณอายุ การแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็ปัญหาสแกมเมอร์นะคะ บอกว่านโยบายเพื่อไทยสำเร็จเนี่ย จำเป็นการจะทำให้สำเร็จจำเป็นที่พี่น้องต้องเลือก คือเลือกทั้งคนทั้งพรรค แล้วก็แคนดิเดตนายกนะคะ อาจารย์เชนเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิ เป็นนายก โดยเฉพาะผู้สมัครกาฬสินธุ์เขตสี่คือเบนซ์ณัฐวัฒน์เนี่ยนะคะ เพียบพร้อมไปหมดเลย แล้วก็ชูธงหาเสียงสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจ ส่วนนายณัฐวุฒิใสยเกื้อก็กล่าวปราศัยมั่นใจชูธงนโยบายพรรคเพื่อไทยและมั่นใจว่าจะชนะ หก เขตเลือกตั้งแม้ว่ามีเวลาเพียงหนึ่งเดือนแต่เห็นพลังมวลชนที่มาเอ่อสนับสนุนแล้วก็บอกว่ามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะคะ
ครับในส่วนของแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเองนะครับอาจารย์เชนดรเชนนะฮะคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์วันนี้นะครับก็ นำทีมนะฮะผู้สมัครของจังหวัดสมุทรสาครรวมถึงนะครับมีคุณพงศ์กวินจุงเรื่องเรืองกิจนะครับรองหัวหน้าพรรคนะฮะรวมถึงคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยติดตามไปด้วยไปลงพื้นที่หาเสียงนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะก็ทันทีที่อาจารย์เชนเนี่ยมาถึงก็มีการนำทีมผู้สมัครนะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครเมื่อกี้มีแอบมีแฟนคลับหอมแก้มนะเหมือนพระเอกลิเกเลยนะฮะ
อื มค่ะ <laughs>
นะฮะ ก็มีประชาชนเนี่ยมาต้อนรับมอบช่อดอกไม้ขอถ่ายรูปมีการตะโกนนะฮะยศชนันเบอร์เก้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหก็คึกคักเสียงกันพอสมควรนะฮะก็อาจารย์เชนแน่นอนว่าไปสมุทรสาครก็ต้องโชว์วิสัยทัศน์นิดหนึ่งพี่เอ
อืม ค่ะ
พูดถึงเรื่องของปัญหาซึ่งสมุทรสาครบอกว่าเป็นดินแดนที่ทางการประมงนะฮะเลี้ยงชีพโดยชีพประมงเยอะนะครับ
อืม
ก็อาจารย์เชนบอกว่าจริงๆเรื่องที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องอาชีพการประมงเท่านั้นปัญหาสมุทรสาครในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการจราจรปัญหาค่าครองชีพนะครับปัญหาค่าแรงแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่ามีนโยบายที่สอดรับกับเรื่องแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดนะก็ก็อยากจะมาเน้นนะฮะว่าเนี่ยเพื่อไทยมีชุดนโยบายที่พร้อมจะแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับก็ก็นี่เป็นการแนวทางการหาเสียงไปนะครับก็วันนี้อยากจะลงมาดูพื้นที่รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะนะครับก็จะเรียกว่ามาช่วยหาเสียงแล้วก็มาพูดถึงวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวสมุทรสาครด้วยนะฮะ
อื ม อดคิดไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ต้องเก่งนะคุณก้อง ไปพื้นที่ไหนต้องรู้ทุกทุกเรื่องทุกประเด็น
<laughs> ต้องรู้ ต้องรู้ปัญหาต้องแก้ปัญหาได้ด้วย
ทุกปัญหา แล้วแล้วคุณคิดดูปัญหาในโลกแต่พื้นที่มันเยอะแยะนะ
ครับ <laughs> ใช่
แต่ไปแล้วต้องแบบเชี่ยวชาญไง
ใช่
นั่นก็ทำได้ นี่ นี่ก็จะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
วันก่อนเห็นไปปิ้งหมู
<laughs>
นักการเมืองต้องทำอาหารด้วย
ทำได้ทุกอย่างช่วงนี้ช่วงนี้ทำได้ทุกอย่าง
อุ้มเด็ก อะไรแบบนี้นะคะ เออ แล้วก็จ้อแจ๊กันไปช่วงเลือกตั้ง เสี่ยเฮงค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ ดูแลทางฝั่งของชลบุรีภาคตะวันออกของพรรคภูมิใจไทย นี่ก็มั่นใจอยู่เหมือนกัน บอกว่าตอนนี้กระแสตอบรับดีในช่วงลงพื้นที่หาเสียง ชายหาดบางแสนเนี่ย แม่ค้าร้องอะไรคุณก้องให้ทายขออะไร
ร้องอะไรฮะ
ร้องเลยค่ะ ขอเลยค่ะ โครงการอะไร
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง plus เหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับ อ่า
บอกว่ารัฐบาลเตรียมพร้อมไว้แล้วไปฟังเสี่ยเฮงค่ะ
เราจะประเมินวันนั้นเราก็พูดไปก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวก็พี่น้องประชาชนหรือนักการเมืองตรงข้ามก็เอาไปโจมตี แต่ขอให้บอกเลยว่าการที่รวมตัวกันครั้งเนี่ยมันเกิดจากครั้งที่แล้วมันความคิดมันไปคนละพรรคเท่านั้นเอง มันก็ต้องมีการแข่งขันตามระบอบประชาธิปไตย แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราอยู่พรรคเดียวกันแล้วพรรคภูมิใจไทยด้วยกันแล้วเนี่ย การทำงานร่วมกันเนี่ย เราเป็นพี่น้องกันมันเหมือนกับ เราโตมาด้วยกัน เราเติบโตมาการเมืองมาด้วยกัน ผมเองก็เป็นถือว่าเป็นน้องในบ้าน ถึงเวลาวันหนึ่ง เราจำเป็นที่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันความเป็นพี่เป็นน้องมันคุยกันง่ายกว่าคนที่เป็นนักการเมืองแล้วคุยคุยภาษาชาวบ้านไม่รู้เรื่องนี่น่ากลัวกว่า คนเป็นนักการเมืองแล้ว มันคนละพวกกันแล้วเราไปขวาเข้าไปซ้ายชาวบ้านไปขวาจะไปซ้ายอย่างเดียวฉุดความเจริญเห็นเห็นหลายหลายจังหวัดไหมฮะที่เกิดจากการแข่งขันแล้วก็แตกแยกกัน แล้วก็ความเจริญก็ไม่มีมาตกถึงจังหวัดนั้นเพราะว่าคนจะไปทางขวาอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามก็ไปทางซ้าย ประเทศ ในประเทศไทยเจ็ดสิบจังหวัดมีหลายจังหวัดนะที่เป็นแบบนี้ซึ่งไม่มีความเจริญเพราะขัดแข้งขัดขากันแต่ผลประโยชน์แต่นักการเมืองไม่ผลประโยชน์ประชาชน เราต้องผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก
นี่ตอนนี้พรรคนักการเมืองต้องเอาประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก
แน่นอนค่ะ
ทุกพรรคนะฮะ
ทุกพรรค
แล้วก็ตอนนี้ที่จังหวัดชลบุรีเองแน่นอนว่าบ้านใหม่กับบ้านใหญ่เขาจับมือกันอยู่ภูมิใจไทยสู้กับคู่แข่งอย่างพรรคประชาชนซึ่งก็ได้กระแสดีมากในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครั้งนี้เขาก็มั่นใจเพราะว่าเขาก่อนเขาบอกเขาตัดเสียงกันเองตัดตัดคะแนนกันเองเลยไม่ได้ครั้งนี้ก็เขามั่นใจว่าเขาจะกวาด
อืม ค่ะ
สิบที่นั่งเลยนะฮะ
อ๋อใช่ เพราะครั้งก่อนทั้งกลุ่มของคุณสุชาติ กลุ่มของคุณ ดูสิ
คุณสุชาติอยู่อยู่พรรคพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐแล้ว
แล้วก็กลุ่มคุณสนธยา
เอ๊ยไม่ใช่อยู่รวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติ
เอารวมไทยสร้างชาติแล้วก็ คุณสนธยาอยู่เพื่อไทย
คุณสนธยา อา
ก็ไปแข่งกันเอง
แต่สุดท้ายพ่ายราบ
พรรคส้มฝ่ายราบ
พ่ายราบให้กับส้มอะนะคะ
มานิดนึงนะครับเรื่องต่างประเทศนะฮะอย่างที่ทราบหลังจากที่ท่านเขาเรียกว่าคุณ
เอ่อมา ค่ะ
นิโคลัสมาดูโรนะครับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาซึ่งถูกทหารอเมริกันเนี่ยมาจับตัวถึงบ้าน
อืม
นะฮะไป
ขสองร้อย
ไปขึ้นศาล
นายนะ เราเห็นว่าโรยตัวลงมานะเออ
ครับ พาไปขึ้นศาลที่สหรัฐนะครับก็วันนี้นะครับ ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนะครับแล้วก็นางซิเลียฟอเรสภริยาเนี่ยมีการไปขึ้นศาลรัฐบาลกลางสหรัฐที่เขตแมนฮัตตันในกรุงนิวยอร์กนะครับให้ปากคำเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องที่ทั้งคู่เนี่ยตกเป็นจำเลยในเรื่องของข้อหาค้ายาเสพติดแล้วก็ก่อการร้ายแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาวุธอะไรนะทั้งหลายแหละที่ทางสหรัฐเขามีการตั้งข้อหาไว้นะครับแน่นอนนะครับทางมาดูโรแล้วก็ภรรยาเนี่ย
อืม
ก็มีการตอบเป็นภาษาสเปนผ่านล่ามนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ย้ำนะฮะว่าตัวเองเนี่ยยังคงเป็น ผู้นำและสตรีหมายเลขหนึ่งของเวเนซุเอลาอยู่นะครับแล้วก็กล่าวหาทางเจ้าหน้าที่ของสหรัฐว่าทำการลักพาตัว
ค่ะ
คุมขังเขาเรียกว่าขู่บังคับออกมานะฮะ
อืม
จากเวเนซุเอลานะครับก็ก็เรียกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่สหรัฐ มีการตั้งข้อหาไว้นะฮะ
ค่ะ ขณะที่มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศและพีท เฮกเซธ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ก็ขึ้นชี้แจงแบบปิดต่อสภาคองเกรสนะคะ เมื่อวานนี้เกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในเวเนซุเอลานะคะ ท่ามกลางความกังวลว่าทรัมป์นั้นกำลังนำกำลังกลับเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมและทำสงครามโดยไม่ผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรส แล้วก็ยังอนาคตที่คลุมเครือเกี่ยวกับเวเนซุเอลา ใช้เวลาชี้แจงสัก สอง ชั่วโมงนะคะ คือนอกจากรูบิโอและเฮกเซตแล้วเนี่ยยังมีพลเอกแดนเคนค่ะ ประธานคณะเสนาธิการร่วมจากกองทัพอากาศ และมีแพมบอนดี้ รัฐมนตรียุติธรรมในการชี้แจง ปรากฏว่าบรรดาผู้นำพรรครีพับลิกันมีท่าทีสนับสนุนปฏิบัติการของทรัมป์ในการขับไล่มาดูโรพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดี แต่ว่าสมาชิกเดโมแครตเนี่ยตั้งคำถามต่างๆ เพราะว่าสหรัฐยังไม่ได้ถอนเรือรบออกจากทะเลนอกชายฝั่งเวเนซุเอลา ไมค์จอห์นสันนะคะประธานสภาผู้แทนสหรัฐบอกว่าหลังจากอเมริกาสหรัฐอเมริกาเนี่ยคาดว่าจะไม่ส่งทหารลงภาคพื้นดินเวเนซุเอลาแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางการปกครองแต่เรียกร้องให้เวเนซุเอลาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองเท่านั้น จอห์นสันย้ำนะคะว่าสหรัฐจะไม่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ นอกเหนือจากการบังคับให้มีการจัดตั้งรัฐบาลรักษาการเพื่อเดินหน้าต่อ แต่ผู้นำเวเนซุเอลาคนใหม่ก็จะต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายด้วยยาเสพติด หรือขนยาเสพติดเข้าไปที่สหรัฐนะคะเขาบอกว่าเขามีแนวทางที่จะโน้มน้าวให้เวเนซุเอลาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะสหรัฐสามารถเข้ายึดครองภาคส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลาได้สำเร็จและคิดว่าจะทำให้มีการปกครองใหม่ในเวลาอันใกล้ ส่วนวุฒิสภาในสัปดาห์นี้จับตาเลยค่ะ เพราะว่าจะมีการโหวตเกี่ยวกับมติอำนาจสงครามหรือ War Powers Resolution ซึ่งตัวนี้ห้ามไม่ให้สหรัฐดำเนินการทางทหารในเวเนซุเอลาโดยไม่ได้รับอนุมัติจากสภาคองเกรสนะคะ เพราะว่าปฏิบัติการล่าสุดที่สหรัฐโค่นล้มมาดูโรบรรดาผู้นำสภาคองเกรสได้รับแจ้งก็ตอนที่ปฏิบัติการนั้นเริ่มขึ้นไปแล้ว แม้ว่าสภาคองเกรสจะเป็นฝ่ายเดียวที่มีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับสงคราม ชักชูเมอร์ผู้นำเดโมแครตในวุฒิสภาก็เตือนเลยค่ะ ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยของทรัมป์เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในแนวนโยบายต่างประเทศที่อันตราย เพราะทรัมป์ส่งสัญญาณนะว่าอาจจะมีปฏิบัติการทางทหารต่อโคลัมเบีย คิวบา แล้วก็กรีนแลนด์ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนระยะยาวกับการเปลี่ยนผ่านในเวเนซุเอลาและยืนยันว่าจะยังไม่มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ทั่วไปเกิดขึ้นในประเทศนี้อีก สามสิบ วันข้างหน้านะคะ เพราะว่าต้องการให้มีการฟื้นฟูประเทศซะก่อน
โอ้นะฮะก็แน่นอน มันมองได้นานาจิตตังแต่บางคนก็บอกว่าไปปล้นแต่ก็ไม่รู้แล้วแต่มุมมองนะครับว่าการดำเนินการอย่างเงี้ยคือเขาไปแทรกแซงประเทศอื่นแบบชัดเจนขนาดเนี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็ดูแปลกๆเหมือนกัน
เหมือนไปลักพาตัวประธานาธิบดีจากประเทศอื่นเข้ามา
แล้วก็แล้วก็บังคับเรื่องของการต้องทำข้อตกลง
เออ
เรื่องน้ำมันเนี่ยกับสหรัฐด้วยเนี่ยมันก็ดู
ค่ะค่ะ
ดูบีบบังคับเกินไปหน่อย
ค่ะ
นะฮะก็ต้องติดตามดูนะครับว่ารายละเอียดเรื่องราวแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่เพราะว่าเห็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีการขู่ไปหลายประเทศ
อืม อืม
กรีนแลนด์คิวบาโคลัมเบียอีอิหร่านก็มี
โคลัมเบีย ค่ะ
คือก็ต้องติดตามว่าโลกมันจะปั่นป่วนขนาดไหนนะฮะ
คือเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำสงคราม แต่ว่าเขาทำสงครามกับขบวนการค้ายาเสพติด
ครับ อืม
อืม
ก็เป็นเหตุผลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็
ค่ะ
นี่คือภาพรวมของรายการห้องข่าวไทยโพสต์ในวันนี้นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เป้าหมายเราก็แน่นอนว่าเราต้องการถึง
ใกล้ถึงยังคะ
หกแสน sub ก็จะพยายามพูดทุกวันนะฮะพยายามจะพูดทุกวันให้ช่วยกันกด
ช่วยกันหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
นะฮะช่วยกันนิดหนึ่งนะครับก็ขอคะแนนเสียงจากผู้ชมบ้างแล้วกัน
อืม ไม่ซื้อเสียงด้วยนะ ไม่มีอะไรจะไปซื้อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช่ขอคะแนนเสียง
ขอช่วยสนับสนุน
ครับนะฮะก็ถือว่าขอบคุณที่ติดตามเรามาทั้งสองคนอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอบคุณทาง พี ที Group ครับสปอนเซอร์ใจดีของรายการแล้วก็หลังจบรายการเรายังมีรายการตรงปกตรงประเด็นของพี่สำราญรอดเพชรแน่นอนมีข่าวที่ว่าข่าวเด็ดข่าวร้อนแรงสุดวันนี้
อืม อืม
เรื่องของสินบนปปช
ทองคำ
ทองคำของบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวพี่สำราญจะมาขยี้ประเด็นเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับว่า อะไรคืออะไรตัวย่อคนนี้คือใครอะไรยังไงจะมาเกาะติดกันนะครับก็วันนี้ผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ